หลังมาพอเราอายุมากขึ้น
ครับ
เวลาจำเนื้ออะไรมันจำยากมากนะ
เอาจริงเหรอพี่
เวลาฟังเพลงใหม่ๆนี่ฟังสิบรอบยังจำเนื้อไม่ได้เลยแต่ก่อนสมัยที่พี่อายุเท่าแคนเนี่ยนะพี่ฟังรอบเดียวปุ๊บพี่ร้องได้เลย
อ๋อเหรอ ก็คือประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยจำได้
ไม่ถึง
เอาให้ถึง
ตอนนี้แคนอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดฮะ
จริงเหรอฮะครับแต่หน้าแคนเดินแล้วนะ
เฮ้ยพี่ ไม่เกินดิไม่เกิน
อ่าโอเค
ครับผม
เราก็มีอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้ผมมั่นใจว่าพวกเราจำเนื้อได้ไม่เฉพาะแค่พวกเรา
ใช่ครับ อ่าฮะ
ทุกคนต้องร้องได้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเพลงนี้เขาทำสถิติ
สถิติยังไงครับ
สถิติใน YouTube
ยังไงครับ
ครับผมวิวสูงมากๆใช่สูงมากในประเทศไทย
สูงมากๆสูงขนาดไหนครับหอไอเฟลไหม
แต่พี่
เอาแล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่
ทำไมทุกคนไม่สนใจอะไรกับเราเลยครับ ช่วยช่วยช่วยมีอารมณ์ร่วมกับพวกเราหน่อยได้ไหมฮะ ทุกคนยังอยู่ไหมครับขอเสียงหน่อย
อ่ะยังอยู่ยังอยู่
แสดงว่ายังอยู่แสดงว่ายังอยู่
ใช่ครับ
คือจริงๆแดดร้อนเนี่ย
ครับผม
กำลังเริ่มรู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้าน
อ๋อ
นะโดยเฉพาะคนที่มาจากกรุงเทพเนี่ยกำลังคิดว่าจะกลับไปทันดูหลานนอนหรือเปล่า
ดูเลยนะ
ส่งหลานเข้านอนหรือเปล่า
ส่งหลานเข้านอน
ใช่
ครับผมถูกพี่ส่งหลานเลยเหรอ
ลองหายนะครับมา
แต่ว่าตอนนี้อากาศเขาเริ่มเย็นแล้ว
เรามาร้องเพลงนี้กันดีกว่านะครับ
ครับผมพี่รู้เป็นคนขึ้นใช่ไหมฮะ
พี่แล้วเหรอ
ใช่พี่
ได้ได้ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมากมายทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนอย่างบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมานานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางนั้นยาวออกไป อยากรู้ฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มันคงดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของฉันเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเดินมาไม่ถึงสักที แล้วทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ สนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย เดี๋ยวท่อนต่อไปเราให้ทุกคนข้างล่างร้องดีกว่า เราจะยืนฟัง ยืนฟัง ยืนฟังเลยเราอยากฟังเสียงของวัยรุ่น ใครที่คิดว่าตัวเองยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ขอ ดังๆแบบที่ชีวิตนี้ไม่เคยร้องเพลงมาก่อน เอาเสียงเอาเสียงเอาช่วยกันหนึ่งสองสาม
อีก
ต่อเลยต่อเลย มีทางใดที่อาจทำให้เธอ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ขอบคุณครับ อ่าไอ้ยา โอ้โหโอ้โห พลังแสดงว่าพลังยังเหลืออยู่
ครับแรงเหลือ
แสดงว่ายังมีอีกเพลงเราต้องมีอีกเพลงแล้วล่ะเพราะว่าดูท่าทางแล้วจะยังมีแรงอยู่
ใช่ครับ